โรงเรียนบ้านประดู่ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านประดู่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งสอง หมู่หก ตำบลห้วยสำราญ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ ทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน บริหารงานโดยนางสาวสุภากร พันศรี โรงเรียนบ้านประดู่ ขอนำเสนอรายงานผลการประเมิน สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข ตามมาตรการรายด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนมีการดำเนินการประชุมคณะครู เพื่อวางแผนแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อรับทราบนโยบายซึ่งประกอบไปด้วย นักเรียน ครู ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษาและชุมชน ได้จัดตั้งองค์กรภายในห้องเรียน โดยแต่งตั้งคณะกรรมการห้องเรียนสี่ฝ่าย เพื่อขับเคลื่อนกลยุทธ์ห้องเรียนสีขาว ประกอบด้วย ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายสารวัตรนักเรียน ดำเนินการให้แหล่งเรียนรู้ในห้องเรียนและบริเวณโรงเรียน เช่น บอร์ด มุมความรู้ จดหมายข่าว และอื่นๆ ที่เป็นความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข ให้นักเรียนแกนนำดูแลซึ่งกันและกัน ทั้งด้านการเรียนและการให้คำปรึกษาด้านต่างๆ จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ช่วยเสริมสร้างความสามัคคี เพื่อลดการมั่วสุมเกี่ยวกับยาเสพติดและสิ่งลามกอนาจาร เช่น กิจกรรมศิลปะ ดนตรี และกีฬา หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศมอบรางวัล หรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนได้จัดกิจกรรม ประกวดห้องเรียนสีขาวเป็นประจำทุกเดือน มีการมอบเกียรติบัตรและรางวัลห้องเรียนสีขาวหน้าเสาธง หลังกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ สถานศึกษามีการจัดทำโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ภายในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และดำเนินงานตามขั้นตอนของโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ โดยจัดสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา และบูรณาการสอดแทรกเรื่องเกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร การขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ โดยการมีส่วนร่วมของนักเรียนทุกคน หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท การดำเนินการจัดกิจกรรมให้ความรู้เชิงสร้างสรรค์แก่นักเรียน เช่น กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมศิลปะดนตรีและกีฬา กิจกรรมทักษะอาชีพ กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมชุมนุมและชมรมต่างๆ กิจกรรมครูแด เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด และการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับยาเสพติด สอง ด้านการค้นหา สองจุดหนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล เพื่อคัดกรองนักเรียน และจัดทำบันทึกการคัดกรอง เอส ดี คิว จัดทำบันทึกการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองจุดสอง สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด กลุ่มค้า มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการคัดกรองนักเรียน และจัดทำบันทึกข้อมูลการจำแนกนักเรียนในแต่ละกลุ่ม และมีข้อมูลเป็นปัจจุบันทั้งสองภาคเรียน สองจุดสาม สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบคาทาส โรงเรียนได้มีการรายงานระบบการติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษาคาทาสในทุกภาคเรียน สาม ด้านการรักษา สามจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนได้กำหนดนโยบายของสถานศึกษาแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษาและขั้นตอนการดำเนินงานส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบำบัดดูแลรักษา สามจุดสอง สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานประชุมวางแผนเพื่อกำหนดขั้นตอนและประกาศหน้าที่การทำงานตามขั้นตอนและเฝ้าระวังสถานการณ์ปัญหาความประพฤติของนักเรียน สี่ ด้านการเฝ้าระวัง สี่จุดหนึ่ง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆในการรับรู้เรื่องร้องเรียนข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาท สี่จุดสอง สถานศึกษามีการดำเนินงานจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันปัญหายาเสพติดการสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามกอนาจารการพนันการทะเลาะวิวาทโรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานและดำเนินการจัดตั้งชมรมรับสมัครนักเรียนและจัดทำบันทึกการจัดกิจกรรมชมรมนำเสนอผู้อำนวยการสถานศึกษา ห้า ด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีการประชุมวางแผน เพื่อกำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ และแผนงานในการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้าจุดสอง สถานศึกษามีการประชุมคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติการ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนได้มีการจัดตั้งห้องปฏิบัติการสถานศึกษาสีขาว และแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ กำหนดขั้นตอน การดำเนินงานตามขั้นตอนของโครงการ ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย เพื่อขอความร่วมมือในการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินงานกิจกรรมร่วมมือกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ตามข้อ ห้าจุดสาม โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม และกำหนดปฏิทินการกำกับติดตามประเมินผล การดำเนินงานของโครงการสถานศึกษาสีขาว เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการประกอบการประเมินต่อไป โรงเรียนบ้านประดู่ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่อง ประดู่โมเดล คุณธรรมนำความรู้ มุ่งสู่ชุมชน หลุดพ้นจากยาเสพติดและอบายมุข การดำเนินงานภายใต้กลยุทธ์ ประดู่โมเดล ให้สอดคล้องกับการดำเนินงานตามวงจรเดมมิง พี ดี ซี เอ ซึ่งเป็นวงจรการดำเนินงานแบบมีลำดับขั้นตอน โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ระเบียบวินัย ให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดี ต่อการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชน โดยนักเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนบ้านประดู่ นวัตกรรมประดู่โมเดลประกอบด้วย หนึ่ง ด้านคุณธรรม M Moral ปลูกฝังคุณธรรม A Achievement ปลูกฝังความมุ่งมั่นสู่ผลสำเร็จ P Public Mind ปลูกฝังให้มีจิตสาธารณะ N Nature เป็นไปตามบทบาทหน้าที่และความสามารถของแต่ละบุคคล สอง ด้านความรู้ K Knowledge ความรู้ด้านวิชาการ R Reflect การสะท้อนผลการดำเนินงาน O Observe การสังเกต T เทคโนโลยี การนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ สาม ด้านชุมชน A Activity ส่งเสริมกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ N Networking การสร้างเครือข่าย D Development การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง I Integration การบูรณาการ จากผลการดำเนินงาน การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศของโรงเรียนบ้านประดู่ ส่งผลให้ผู้บริหาร ครู นักเรียน ได้นำความรู้ความเข้าใจที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมต่างๆ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และขยายผลต่อครอบครัวและชุมชนได้ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านประดู่ ได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เปิดให้โรงเรียนต่างๆเข้ามาศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการทำข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆ เกียรติบัตรและรางวัลที่ได้รับ โรงเรียนบ้านประดู่ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน